ผมบอกก่อนว่าสุ่มได้4ดาวตัวไหนเล่นตัวนั้นปั้นตัวนั้นนะโม กิบปั๊มตามาจึ๊บเฮ้ยกับตายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดกนี่หูด็อกแดกแล้วก็หมื่นตบไปก่อนนะผมนะกูกระแทกครับผมนะกระแทกแตกเข้าไปมาดิดันมาดันดองไอ้กูดันมาดันดองยัดหน้ามันแตกไปเดี๋ยวพวกกิวดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันมึงเจอกู สวัสดีครับทุกท่านอยู่ผม Paedudnam เจ้ากับเราเดินกับเรื่องของ One Piece Bounty Rush กับ Black Friday Again นะครับผมนะรอบนี้ครับผมนะก็คือเราจะต้องกดตั้งแต่ step 2 step 3ครับผมนะ step 3เนี่ยจะได้เป็นตัว pick up แน่ๆผมบอกก่อนว่าได้4ดาวตัวไหนสุ่มได้4ดาวตัวไหนเล่นตัวนั้นปั้นตัวนั้นเลยนะครับผมนะแต่ว่าต้องเป็น step ที่3เท่านั้นนะ step 2เดี๋ยวผมกดทิ้งก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเผื่อแม่งได้แบบหน้าตู้ step 2มาดวงดีอย่างนี้จึ๊กนั่นไงอ่ะรอดไปครับผมนะตัวที่มีโอกาสได้คือจะเป็นเรื่องของโรบินโอนงาชิมะครับผมแล้วก็แฟรงกี้เด็กแว้นสิ่งที่ผมอยากได้เลยคืออยากได้แฟรงกี้เด็กแว้นมากแต่หากว่าให้คอสเพย์ไหวไปคงจะยากผมเคยลองไปสอบถามราคาชุดนะเขาบอกว่าชุดประมาณ 50,000 แต่นั่นไม่โชกุนแฟรงกี้นะครับผมนะนี่เห็นไหมขอแค่แฟรงกี้ร่างโอนงาชิมะมาก็คือได้เป็นไรเดอร์แห่งเสรีแน่ๆครับผม skill 1นี่ก็เต้ครับผมนะskill 2ก็คือเหมือนจะเหยียบอะไรเข้านะแซมเข้าไปครับผมนะถ้าได้เป็นนิโคโรบินร่างนี้มาก็ชอบนะครับผมนะแต่ว่าหน้ากากโซบะคือมีตันแล้วไงโอเคถ้าพร้อมแล้วสกิปเปาะเข้ามานะโม มา3 2 1 skip ปั๊บตามาจึ๊บได้เป็นไรอุ้ย โอนามะสเต็กคาราเมลตัวนี้เคยทำไปแล้วครับผมเพราะฉะนั้นไม่ทำก็ผมนะได้อีกตัวเฮ้ยโรบิน70เอาดินิโกโรบันโอนงาชิมะของจริงมาเว้ยนี่คือตัวที่ผมอยากได้เลยนะครับผมนะไม่ขออะไรมากขอนิโคโรบินอีกตัวซิกอุ้ยยังไม่ได้ครับผมนะมา step 1มานิโกโรบินไปอีกตัวเขาบอกว่าจะเป็นเรื่องของการันตี4ดาวแน่ๆนะ step 1แต่จะได้หน้าตู้หรือเปล่าก็แล้วแต่เวรกรรมโอ้โหได้กับปักเอามาสึกครับผมนะ เฉยเลยนะครับผมนะ step 2ขอโรบินมาตัวหนึ่ง โอเนชิมะมาจิกดี้ฮังปอดโอ้โหตัวใหม่ตัวอะไรวะน่าสายวิ่งอย่าบอกนะว่าเป็นหุ้ย โอ้นั่นนั่นนั่น วิ่งยังโหดครับผมนะแฟรงกี้บุกถล่มโอเนชิโมอุ้ยแต่ชุดถามว่าทำยากมันหาไม่ยากกันเนี่ย หาไม่ยากนะพูดถึงอะชุดอะถ้าพูดตามตรงนะ หาไม่น่ายาก แต่ขอโรบินได้ไหมอะไม่อยากได้มึงแล้วอะตอนนี้ <laughs> ตอนแรกอยากได้มันแต่คือคลิปนี้เราเท่ากับเราต้องปั้นโรบินแล้วไงโอ้ย80เอ้ยจบเลยจบดบสลตีดี10ตาตบเอ้าสบายใจเดี๋ยวกูจะตบให้ฉีกคือตบแตกหมดผมบอกแค่นี้ครับผมไม่ว่าใครบนโลกนี้ก็ตามครับผมเอ้ย80ไปเลยโอ้โหเอาเว้ย เฮ้ยโรบินต้องเป็นตัวแรกวะที่มันจะต้องแบบว่าเลเวล skill เลเวล5อ่ะ skill นี้คือเตสมาโนฟีเซียโอ้โหนี่คืองัดโลกีขึ้นมาเห็นไหมเอากีงัดขึ้นมาแล้วก็ ฮีกันเต้เฟอร์ อุ้ยฮีกันเต้โคตรเท่ซีเซอร์เพรสนั่นเองครับผมก็คือเอามือตบฉีกตบฉีกตบฉีกเข้าไปนะแปะไปอ่ะใส่ไปพุ่งเข้ามาอันนี้เอาไปแค่หนึ่งอ่ะขำๆไป กดขำๆไป นะฮะใช่ของผมก็คือเป็น3ฟรีแล้วกันนะเอาฟรีนี้นะมันได้แค่2ฟรีก็เอาฟรีนี้กับฟรีนี้แค่นั้นแหละ <laughs> จะบอกเอา3ฟรีก็ไม่ได้เหี้ยได้แค่2ครับผมนะแต่อันนี้ ถ้าถามว่าเอาแล้วโหดไหมมันไม่โหดผมเอาเป็นเน้นโจมตีแล้วกันอ่ะโจมตีอันนี้หนึ่งอันนี้โจมตีไหม อันนี้โจมตีอ่ะใส่โจมตีไป จะได้โจมตีเท่าไหร่ มาใส่โจมตีได้โจมตี37อ่ะเอา 37% มาแล้วกันมาเดี๋ยวไปตบฉีกกันดีกว่าไป ด่านที่เล่นเป็นเรื่องของโอ้โหเดโรซาสกาวเดตูงานจิตครับผมนะเอาว่ะทีมกูแม่ง 60,000 ว่ะทีมเขา 50,000 ว่ะ ซ้ำขี้ไก่เอ้ยแต่ว่ามีตัวตึงเหมือนกันเว้ย โอ้บูทหนึ่งหมดสบายใจอย่างเงี้ยค่อยชั่ว <laughs> นะฮะอย่าเจอบูทสองเยอะเลยตอนนี้นะครับผมนะเล่นหนุกๆนานๆปึ๊บหมัดมาก่อนเลยใครไปซ้ายต้องมีคนไปซ้ายเยอะเดี๋ยวพี่ไปขวาให้เลยนี่หูคนน่ารักอะแคเรสฟิลมาเลยจ้ายึดเลยจ้าชิคกี้ฮีเข้ามาแล้วก็โบเข้ามาหูยึดช้ามากครับผมแล้วก็ทำการดีกันเต้ซาเลโต้ เอาไปไหนแล้ววะเฮ้ยรอแม่งไปไหนรอแม่งหายเฮียไอ้บ้าเอ้ยแล้ว skill 2เป็นไงวะเฮ้ยรออยู่ไหนวะเชียรอแม่งหายไปแล้วตายไปแล้วอ่ะโอ้มันโดนตบกลับบ้านไหมวะอุ้ยโดนยิงมาดีกันเต้เฟอร์กาลองโอ้โหโดนเข้าไปดิเข้าหน้าเดี๋ยวแม่งไม่เข้าว่ะงามไส้แล้วครับผมนะเฮ้ยจิกกระดาฮะยิงมากูตบฉีกกูตบฉีกกูตบฉีกมาดิเจอกูตบฉีก ฮะจังหวะมาเฮ้ยจิกกระนึบโอเคตบมาตบฉีกตบฉีกครับผมนะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับผมเจอกระดือโอเคตบฉีกครับผมนะโดนดิเอากูตบฉีกกูตบฉีกครับผมนะแตกเข้าไปโดนฉีกเข้ามายึดดิเพื่อนเพื่อนยึดเพื่อน นั่นแหละเดี๋ยวกูกันให้งามๆครับผมนะอุ้ยเพื่อนบ้านเราโดนบุกว่ะงามไส้ชิบหายแล้วอุ้ยดีกันเร่มาเหมือนกันมึงอะตัวปลอมกูอะตัวจริงเฮ้ยอีกระเทยมึงสิอีกระเทยเจอกูหน่อยอ้าวชิบหายแม่งล่วงแล้วครับผมนะอุ้ยทาฟังก้ารอมาอย่างนี้เราก็ทำการดุกดื้อดอกแดกดอกแดกกาตายกับเต่าดอกแดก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 กาตายกับเต่าดอกแดกดอกแดกนี่หูดอกแดกแล้วก็หมื่นเฮีย ฟันมาสกิปปักตะกูหลบก่อนไอ้เหี้ยแต่คีย์บอร์ดไม่กดไม่เป็นไรกูตบฉีกตบฉีกครับผมนะกูตบฉีกอุ้ยดอกกระแสล้านครับผมนะยิงกูดิงามไส้3 2ชิคกี้ฮิว ดีกันเต้ซาเลนโต้โอ้โหดอก 200,000 ไอสัตว์ไม่ตายเฮียโดน 200,000 ไม่ตายชิคกี้ในห้องเข้ามาอย่าทำเพื่อนกูนะอีหาจิกนี่เนี่ยกูตบเลยอียอกอีหาล่าครับผมนะอุ้ยเอาอีกันเต้กูเหรอกูกันเต้กูน่ะตัวจริงมึงน่ะตัวปลอมมึงกูบอกแล้วว่ามึงคือตัวปลอมมึงคือตัวปลอมนี่แน่ตบฉีกเลยอีดอกทองนี่ไงล่ะตัวปลอมโดนกูตบฉีกดอกทองดอกทองโดนกูตบฉีกเฮ้ยเอสเหรอเอสโดนกูตบฉีกตบฉีกมาค่ะตบฉีกมาค่ะเฮ้ยมันจะทำกูหลุดมันทำกูหลุด QC เลยอีดอกทองอีจิกกัดทำกูหลุด QC มึงนี่กูหลบมากูตีจิกกูตีจิกกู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 จิกก็หลบหลบแล้วกูเข้ากูไม่ให้มึงยึดกูจิกกูจิกสู้ค่ะกูจิกสู้ค่ะอีจิกนี่ เป็นไงพลังแห่งจิกกัดครับผมนะเจอพลังแห่งอีจิกกัดเข้าไปไม่ทางสู้ได้อยู่แล้วครับผมอุ้ยนามาสเต็กคาเมลอุ้ยนะเอาหัวใจพี่ไปเลยและด่านที่2 สยอง9จะเป็นเรื่องของ อุ้ยเศษหมู่เกาะชาวันโดครับผมนะมา เจอกันหน่อยอู้พลังแห่งจิกมาแล้วอุ้ยรอบนี้แม่งเจอนี่ว่ะราชาโจรสลัดสมัตเตอร์ว่ะเวก็พังแล้วก็เป็นเปรัสเฟลลินเปรัสเฟโลนั่นเองกับลูฟี่โอยาชิมะนะที่เขามีคือโจทย์อะแอตลาสแม่งควงทีเดียวมึงตายแน่ ถ้าโดนควงไปหายอะแน่ๆการันตีว่าหายนะครับผมนะต้องระวังกันเนี่ยผมก็ตกฉีกแม่งก่อนเลย มีคนขึ้นมาหนึ่งคนใครไม่รู้นะครับผมนะ ซื้อคนคนหรือหุ่นยนต์คนหรือหุ่นยนต์นั่นไงคนจริงๆด้วยครับผมนะกูงัดสกัดเจเข้ามาอุ้ยยังอุ้ยยังโดนอีกอะไอสัตว์เอ้ยแม่งจับจังหวะผิดกูตายแน่นอนกูตายแน่ๆกูตายแน่ๆไอสัตว์เอ้ย skill เหี้ยนี่มันจะปรับวะเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ยไอสัตว์เวลแค่60ไอเหี้ยนั่งงุนงิดชิบหายนะครับผมนะมาไอสัตว์หลบดิหลบดิมึงแอดลานเหรอไอสัตว์มึงแอดลานเหรอมาหลบเลยกูตบฉีกบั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 กกูปล่อยยัดหน้ามึงไอสัตว์มาดิดอกละ 3,000 มึงมา มึงมา3 2 1สกิกป้องต่อเข้ามากูหลบกูตีเฮ้ยแม่งหนีว่ะไอสัตว์กระจอกว่ะเหี้ยน่ะนะครับผมนะไม่เป็นไรมันขึ้นมา มันขึ้นมาเลยมันขึ้นมาเดี๋ยวกูหลบเดี๋ยวกูรอหลบแม่งควงกูแน่กูว่าอ่ะ มึงต่อยให้โดนนะเอามาควงมาไอสัตว์ มันพุ่งมาว่ะ3 2 1ดอทพอดีโอเคอุ้ยเอาไอ้เหี้ยกูดอทยังโดนอีกเหรอวะ เฮ้ย แม่งควงแล้วชิบหายละ ตีก่อนครับผมนะงัดหน้าแม่งก่อนละกันไอสัตว์ให้แม่งแตกก่อนละกันไอ้เหี้ยควงจังเลย <laughs> กูรู้มึงต้องควงครับผมนะกูเอากลางก่อนละกันมันรู้ว่ามันจะมาบีว่ะ มันขึ้นบีว่ะอุ้ยเชี่ยตัวเชี่ยแล้วนะไอ้ห่าซาสกิเหรอกูตบฉีกเอาดิซาสกิมาดิห่ามึงเจอกูหน่อยวัยรุ่นซาสกิมา3 2 1ดอชเข้ามาครับผมนะโอ้โหโดนทันอุ้ยยังเอาเชี่ยไม่โดนกูแตกเข้าไปก่อนมึงแตกก่อนทำไมเวนเฮ้ยมาว่ะอุ้ยไอ้เชี่ยเด็กแว้นมาไอ้ห่าเอ้ยกูตบฉีกไปก่อนแล้วกันครับผมกูชิมไปก่อนนะครับผมโอเคอุ้ยกระเด็นล่วงเลยเหรอแฟรงกี้มันจะยึดดีวะให้ทายโอ้มันขึ้นเหรอมันยึดดีมันยึดดีเพื่อนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกูงัดก่อนนะผมนะงัด motherfucking ออจันครับผมนะไอ้เหี้ยดอกละ2 ล้านครับผมนะเจอกู motherfucking ออจันเข้าไปร้อง เฮ้ยมันมาซีมาซีกูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนซื้อกระดึบมึงมาซีอย่างนี้เหรองัด motherfucking ออจันกูดักกูบอกเลยกูดักครับผมกูดักตบกูเป็นพวกดักตบหลังโรงเรียนอยู่แล้วกูมามึงต่อยมาจิกกระดอฮอปเข้ามากูตบฉีกตบฉีกเหรอโอ้นี่ไงชิมะเหรอครับอุ้ยไอ้เหี้ยคามุซอรี่เหลือหนึ่งไอ้สัตว์ชิบหายกูรอดยากอะ3 2สกัดเฮงเฮ้ย กูดอสก่อนแต่กูตายไอ้เหี้ย กูกดดอสแล้วแต่กูแตกอะ what the fuck โอ้อย่างน้อยเอาดีคืนอย่างนี้โอ้มันมาอีกมึงกะเอาหมดเลยเหรอไอ้เหี้ย เออมึงขึ้นไปอีกอ่ะกูยึดคืนก็ได้อย่างเดียว5 วิทันนะวะไม่ใช่สายวิ่งด้วย3ไม่ทันด้วย2 1เหลืออยู่มดนั่นไง เฮียกูสาแบบจังหวะ step เฮียอะไรดีแล้วอ่ะคามุซอรี่ทีแจกเลยสัตว์ รอบนี้มีตัวจริงตัวปลอมนะเดี๋ยวเขากิวมามึงโดนกูงัดแน่ ยึดไปเลยเพื่อนโอเค โอเค ดันมาดันดองไอ้สัตว์กูดันมาดันดองยัดหน้ามึงแตกไปเดี๋ยวเขากิวไอ้เฮียอย่าแอคมาเลยอีห่า ดันมาดันดองตี 1ตี 2ปลุกน้องมาดันมึงเจอกูโบ๊ะเข้ามา ซึ่งเดี๋ยวแบงเข้ามามาตัวจริงเหรอตัวจริงเหรอกูตัวจริงไอ้สัตว์มาดิเฮ้ยหลบไปก่อนนะผมนะกูกระแทกครับผมนะกระแทกแตกเข้าไปมาดิมา มึงมาดิเอาตบกูดิตบกูกลับมาดิมึงตบโอเด้งกลับแล้วไงอ่ะกูยืนอยู่ข้างใน กูยืนอยู่ในป้อมอุ้ยไอ้เหี้ยคิสรุเอาคิสรุเอากูตีมั่วกันตีมั่วกันตีมั่วกันเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูด่าไปเยอะไอ้สัตว์ตั้งใจกัน3 2 1สกิปป๊อกโอเคหลบไม่ทันกูแทงเอาดิมึงมาดิเดี๋ยวพวกกิวเอาดิมึงมาดิมึงมาดิกูแทงนี่เอาดิกูแทงนี่กูแทงนี่มาดิกู ตบฉีกครับผมนะ3 2 1งัด motherfucker นี่หงายดิครับเจองัด motherfucker เข้าไปครับผมนะเฮ้ยใครวะเอสแบร์เหรอกูแทงหน้าแม่งไอ้เหี้ยหลบได้ไม่เป็นไรครับผมนะกูตบฉีกกันครับผมนะเฮ้ยอีตัวปลอมอีตัวปลอมอีควายนี่แน่นี่แน่อีตัวปลอมอีสัตว์เออมาดิอีตัวปลอมมาดิเออขึ้นตัดกิเลนเหรอมาขึ้นตัดกิเลนก็มาโซบะมาครับผมนะเอาให้โลแม่งแตกก่อนไอ้เหี้ยเนี่ยเอาให้โลแตกก่อนโลแตกเรียบร้อยครับผมนะหายไปเอาดิมาดิอ่ะมึงยึดไปกูให้มึงยึดอ่ะกูให้มึงยึดอ่ะ เอายึดหลบไปหลบไปอ่ะไม่หลบมึงก็แตกดิเหี้ยไม่หลบก็แตกดิสัตว์กูให้โอกาสมึงแล้วเหี้ย เสือแต่ขอขอบคุณมากจากใจที่รับโดนจบครับผมนะขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เราเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากเราก่อนอย่าลืมครับผมถ้าหากว่าใครยังไม่มีรหัสเริ่มต้นแบบโหดๆเทพๆแบบผมสามารถกดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับผมนะกับรหัสดองระบบ Android และ iOS ครับผมแล้วก็มีเป็นเรื่องของโค้ดมาแจกฟรีด้วยครับผมนะเป็นเรื่องของโค้ดโรบินโอเนชิมะซอมบี้ลัชครับผมนะรับไปเลยนะครับ10 point ทั้งหมด200โค้ดด้วยกันโอ้โหยังดุครับผมวันนี้นะขอบคุณมากๆครับ